สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องชงกาแฟ DolceGusto นะครับของ เนสกาแฟ ซึ่งเครื่องนี้ เราได้ เป็นของขวัญ บ้านใหม่ จากน้องฝ้ายนะครับ ตัวเครื่องก็จะมี ที่ใส่น้ำ ก็คือจะใส่ข้างหลังนี้ ใส่ข้างหลังนี้เวลาเติมน้ำก็เติมใส่ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวเครื่องแล้วก็ถาดรอง ถาดรองก็จะ วางได้สองแบบก็คือแบบข้างล่างสำหรับแก้วทรงสูง แล้วก็ ก็จะมีอีกชั้นหนึ่งสำหรับแก้วทรงเตี้ย โอเค มาเริ่มลองกันเลย เริ่มแรกเปิดก่อน เติมน้ำ อันนี้เราจะทำความสะอาดเครื่องก่อน เพราะว่า เพิ่งได้เครื่องมา ยังไม่เคยใช้ เติมน้ำ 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 โอเค ประมาณนี้ ปิดฝา ขอดึงปลั๊กคอมออกก่อน เสียบปลั๊กเข้าไป ปึ๊บ อืม ลืมลืม อันนี้จะเป็น ถาดใส่แคปซูล เวลาเอาแคปซูลกาแฟก็ใส่อย่างนี้ แล้วก็ เอาเข้า ปึ๊บ มันจะเหมือนกับเป็นแม่เหล็กดูด สังเกตว่า ตอนที่เราเปิดฝาเนี่ย ไฟเนี่ยมันจะติดออโต้ เพราะงั้นไอเนี้ยกระพริบอยู่ต้องรอแป๊บหนึ่ง ประมาณ สี่สิบ วิ โอเค ไอเนี้ยถือว่าพร้อมแล้ว ตอนนี้เราจะทำการล้างเครื่องก่อน เพราะว่าเพิ่ง ใช้ครั้งแรก เพราะงั้นเราก็จะบิดจำนวน ขีดเนี่ย ขึ้นไปสุดเลย ไปสุด หาอะไรรอง แก้วรองหน่อย แล้วก็ กด
น้ำไม่แรง
แป๊บเดียวร้อนแล้ว เห็นปะไฟมันก็จะค่อยๆลงมา โอเค อันนี้ก็คือเราทำการล้างเครื่องเสร็จเรียบร้อย คราวนี้ก็พร้อมใช้งาน ต่อไปเราก็จะมาดู กาแฟกันนะครับว่า มันจะมีอะไรมั่ง อันนี้จะเป็นรสเอสเปรสโซ่ของ Starbucks นะครับ อันนี้มันก็จะบอกว่าใช้แค่ขีดเดียวก็คือน้ำน้อยนิดเดียว เอสเปรสโซ่ อันนี้จะเป็นอเมริกาโน่ DolceGusto อเมริกาโน่ อันนี้ก็จะโอ้ อเมริกาโน่นี่คือเจ็ดขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้คือใช้เจ็ดขีด ยังไม่ลองว่า รสชาติไหนจะเป็นยังไงมั่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นคาปูชิโน่ อันนี้จะ นมจะห้าขีด แล้วก็กาแฟจะใช้สองขีด ก็คือ อันแรกเราใส่ไอ้แคปซูลนมก่อน แล้วก็ เสร็จแล้วเราค่อยใส่ไอ้แคปซูลกาแฟ แล้วก็เลือกเป็นสองขีด โอเค เริ่มจากอันไหนก่อนดี ชิมอันไหนก่อน
คาปู
คาปูชิโน่ นี้นะครับ ก็จะเป็นแคปซูล อันนี้จะเป็น สีขาวนี่จะเป็นแคปซูลนม ซึ่งเราจะใส่อันนี้ก่อน อันนี้เราจะใส่แคปซูลนมก่อนนะครับ ด้วย แก้วกาแฟนี้ อันนี้มันน่าจะเตี้ยไป เผื่อมัน กระเด็น ก็อ่ะปรับเป็นตัวนี้แล้วก็ ชึบอย่างนี้เข้าไป โอเคแล้วอ่ะใส่แก้วเข้าไปแล้วใช่ไหม ก็ เราต้องเอาไอ้ หัวอันนี้ออกก่อน ก็ใส่แคปซูลเข้าไป ปึ๊บ อย่างนี้ วางเข้าไป กึ๊บ ฟังเสียง ก็คือมัน มัน มันจะเจาะให้เอง ห้าขีด ปรับลงมาอันนี้ ห้าขีด โอเค ห้าขีดแล้วใช่ไหม เราก็กดเลย ปึ๊บ
แล้วกันนะ
ที่ถ่ายตรงนี้คือ โอ้ อันนี้คือแคปซูลหนึ่งนะครับ เต็มแก้วเลย น่าจะ ได้ สองที่ก็อ่ะ เทแบ่งอันนี้ไว้ก่อนก่อนเนี่ย ปึ๊บ ต่อไปจะเป็น แคปซูลกาแฟนะครับ สองขีด ใส่เข้าไป ชึบ
แบบนี้มันจะสวยกว่านะ
เจาะแล้ว ปรับมาสองขีดจึ๊บโอเค อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค เพราะงั้น ไอเนี้ย
ให้มันหยดให้หมด
อันนี้มันอาจจะแบบ <coughs> สำหรับคนเดียวใช่ไหมสองขีด ใช่ปะเพราะงั้นเราก็จะกดอีกรอบหนึ่งก็คือไอเนี้ยมันสองขีดอยู่แล้ว
แล้วไอ้นี่มันกี่
เราก็จะกดอีกรอบหนึ่งกดจึ๊บ
นั่นล่ะ อืมหอมมาก อืมหอมจุง รอให้มันหยดให้หมดนะคะ หยดหมดแล้วยัง
โอเค เราได้แล้ว เราก็จะมาผสมกัน ปึ้ง โอ้โห เต็มแก้ว
อันนี้ก็จะได้กินสองคนนะคะ เพราะว่ามันเยอะ อืม โอเค
อืมเห็นป่ะ
โอ้ยหกหกหก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เช็ดอ่ะ
อืม
จานลองไหม
นี่เราก็ได้ จะได้กาแฟสำหรับสองที่นะคะ อืม ก็ได้ชิมกันแล้ว โอเค ก็เสร็จแล้วค่ะ คาปูชิโน่ โดยเครื่องชงกาแฟ